อืม
นี่แหละที่แรกว่าสิฟันโค้งสุดท้ายตัวนี้
อ่า
บัดนี้ก็เอาโค้งนี่ล่ะโลด
เออ
อ้าวโค้งไปเลยสิบ
รถคัน
บนล่าง
บน
โอ้โหขนาดล้านเนาะอ่านี่นี่คือเดียว
สิบบนล่าง
ศูนย์
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม หน่วย
หลักหน่วยได้ป่ะเนี่ยพี่น้องดูสิ
อืม
หลักหน่วย
บนบวก
อ๋อ
ล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม ศูนย์ แปด เก้าเนี่ย
อืม
บัดนี้ชุดเต็มบัดนี้
มีศูนย์มีแปดมีเก้า
อ่า
ประมาณชุดเขียนให้จักมือเลยพี่น้องพี่นะพิจารณาไหม
อืม
ชุดเต็มเนาะเนาะอืม
ศูนย์ห้า
ค่ะ
ศูนย์เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า
อืมหกห้า
หก แปด สาม หนึ่ง
บ่หยังได้คิดมัก68ก็เลยถามเพิ่นที่มา
ศูนย์ แปด สาม
ค่ะ
เดี๋ยวเห็น
เก้า
เนียน
อ่ามีโอกาส
อ่า
เจ็ด
มีโอกาส
ก็เลยถาม
มักใครมักมันเนาะ
มือ
มี
เออ
มือนั่น
โอกาส
ชอบส่วนตัวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ออกหมดทุกตัว
มือนั้นส่งไป
อ่า
บอกสามตัวมันโลภหลาย
เจ็ดเก้า
อันอันที่สองตัวเลยถึงเต็มที่มันเก้าหกนะมันเก้าหก
อืม อ่า
อืม
เน้นชัดๆส่วน
อันนี้คือคือคือความส่วนตัวเด้อ
ครับ
ตัวอืม
ครับผม
เออ
อ๋อส่วนตัว
อืม
อืม
ที่วงกลมนี่นะคะ
สิบสิบคู่นี้
ค่ะ
บนล่าง
อ๋อมาอ๋อหมายถึงว่ามาทั้งบนทั้งล่างได้
แมน มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าก็บอกง่ายๆถือบนถือล่างบางทีซะ
โอ
อื้ม
เอา
ฮะส่วนตัวเด้อ FC แอดมินพวกเราเฮา
ส่วนตัว
อืม
จวดจวดอืมครับจึงคือ
สีสีสีบ่จำได้มักเป็นสีอ่า
เออแม่นค่ะ แสงสว่างอ่า
อ่า นี่เพิ่มแสงสว่างให้สำหรับโยมพ่อโยมแม่ผู้ตาบ่ดีคือหลวงปู่ฮะ
นี่
ตาบ่ดีกันคือ
เอานี่ งามปานหยังมี
ค่ะ อ่า
ครับผม
สี
เอาเฮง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 
พิจารณาเบิ่ง
อืม
เฮงๆกันปังปัง
อ่าเขียนเสร็จเมื่อกี้นี่เรามาให้เนาะ
เออ
ครับผม
ให้กับมือเลย เอาลายมือ
เฮงเฮงปังปัง
ของแท้เป็นว่า
อ่า
อืม
อ่าตามเลย
สิบคู่ถูกบนถูกล่างเป้าไปจัดเอา
หืม
สิบคู
นะ
นับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อสิบจริง ๆค่ะ
ผู้สำหรับผู้งบหลาย
ค่ะ
อืม
สิบคู่นั่นจัดเลยปูจะตัวตรงหรือตัวกลับ เอาใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
อ่า
อืม
แต่ว่าคันปูปล่อยตัว
อ่ะขึ้นมาลงในซองนี้กึ๊บคือเก่าแล้วครับปู
เออการลงอยู่ในนี่คือเรา
เอา
อืม
ชูด้วยครับ
โอ้อ๋อ
เอออ่ะอ่ะ
อืม
อ่าด้านนี้นะเออเอาด้านนู้นก่อน
อ่าอ่านั่นนะ
อืม มันคักๆบ่มาแห้ง
อืม อืมเบิ่งคักๆอืม
เต็ม
เออลืมตัวนี้
อืม
ลายมือเพิ่นเขียนให้
อืม
แต่
อันเลขอยู่ในนี่พี่น้อง
เออ
อ่าเดี๋ยวตัวนี้
ถือแค่
คือแค่
ขอเอา
ออกพร้อม
ออกความ
อยู่ในนี่เท่านั้น
ค่ะ
อ่าคันบอกได้นี่ก็ออกตัวไหม
ทั้ง ครับผม เออ เอาจากนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเดี๋ยว
ค่ะ
อ่า
อาจารย์ขอเพิ่มตัวนี้นะบัดตัว
อาหันมาทางนี้
เอา
นะก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ขอเน้นอีกไปอีกคู่หนึ่งเด้อ
เออ
หืมนี่ไหนครับ
แคปภาพแคปภาพ มีเน้นด้านนี้นะคะ
นี่ไหนครับ
อืมยำเอ้า
เด้อ
เพิ่นวงกลมให้
อยู่ข้างหน้าเลยเด้
ที่แรกว่าสิบ่วงกลมดอกเห็นเพิ่นท่วง
ด้านพุ่น โอ
อื
้
ม
มีศูนย์แปดครับหกแปดเด้อ
อืมนั่น
FC แม่นศูนย์แปดกับหกแปด
นั่น
ศูนย์
นะ
โอ้ล่าสุด
แปดกับหกแปด
นะ
เลยนะคะนี่
ล่าสุดนี่แหละ
อืม
ช่วงเพิ่นว่าเด้บอก
เอาไปชุดสองตัว
อืม
มักหกแปด
อืม
แต่ว่ากันนี่อยู่ในใจอยู่ก็เห็นบอกมาแล้วก็เลยอยากวงกลมให้
อ่า
FC ทั้งบอกไปออกเฮาตาม
โอ
ครับผม
ตาม้ที่จริงที่ฟันตัวนี้อีกตัวหนึงกับตัวตัวนี้ฟันไปแล้วก็สิฟันตัวนี้ตัวหนึงอีกได้
โอ้ ย ว่าจะฟันโค้งสุดท้าย
อ่าว่าสิได้โค้งสุดท้ายใส่โค้งแรกไปรถเฮา
เลขเอาไว้อดบ่ไหวอดบ่ไหวโอ้
อดบ่ไหวพี่น้องอดใจบ่ไหว
ใส่โค้งแรกไปเลย
อ่า
เอาแต่สิไปส้นไป
เออ
มา
อืม
นี่แหละที่แรกว่าสิฟันโค้งสุดท้ายตัวน่ะ
อ่า
บัดนี้ก็เอาโค้งนี่ล่ะรวด
เออ
อ้าวโค้งไปเลยเนาะค่ะเนาะ
บัดนี้อย่าไปว่าเจ็บเอาปากขอนในบวกเด้
นะ
ฟันโค้งแรกกับในไปโค้งแรกเลย อย่าไปจับปากขอนโค้งสุดท้ายเห็นบ่
เออ อ่า
ครับผม
ศูนย์หก
อ่า
บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับออกศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดก็เห็นอยู่แล้วเนาะ
เออ
เอานี่
ศูนย์เจ็ด
งวด
ไปเลย
เอามาตะกอนหมู่เลย
อืม โอ้ชี้ใส่ตัวนี้นะคะ
น่ะ นี่แหละเอาไป
อืม
เอาเลย
เอานี่ไปได้ห้า
สองตัวนี่แหละเนี่ย มีสองตัวนี้ขั้นรุดสองตัวนี้ก็ติดตัวนี้
อืม
เราไปห้าห้าบ่
ทันทีเลยสี่คู่นี้
ใช่ครับ
ห้าห้าบ่
ต้อง
ครับผม
บ่ครับผม
สี่คู่นะคะ
อ่ะ
มาแล้วบ่ได้ซื้อ
เน้นๆเลยนะคะ
อ่าภายในสี่คู่นี้
เขา
อ่า
แต่ว่าก็จะถิ่มในตารางหรือว่าคันบ่มักบ่มักที่ปูจับภายในสี่ชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้ตาราง เอาไปเวียนได้
อืม
เอาไปจัดการได้
เอาไปไขว้ได้เนาะ
อืม แม่น
อ่า เอาไปคุยใส่กันได้เลย
อ่าเอาไปไขว้ได้พี่น้อง
อ่าเกิดว่าปูปูปูใส่ไปตัวนี้ ปูแปดเก้ามาด้วยกันไหมกะอาจจิมาได้
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลขวิ่งเฮาตามสถิติที่มาไม่เคยมาด้วยกัน
อ๋
โอ
ขอ้งเฮามันบ่มา
อ
มอมานำกันอยู่
นํกัน
ครับ
แล้ว
แมน
ผม
ของเฮามันบ่มานํกันเดียวกายว่ามันสิพาล็อกเท่านั้น
อ่า
อืม
อ่ากายว่ามันสิหนีเฮา
คลิปนี้เด็ดสุดๆอย่าลืมนะคะเด้อนี่เด้อ
อืม
บ่มีโค้งสุดท้ายเอาโค้งนี่ล่ะโลด
นั่งไปนั่งมาเพิ่นไม่มีเลยมาหาเฮงว่าอดบ่ไหว
ตั้งไปบ่อยู่ดอก อ่า
ฟันให้ก่อนตอนแรกเก็บไว้ว่าซั่นว่า
อ่าเก็บเก็บไว้
มา
เก็บไว้เก็บบ่อยู่
มาหาเฮงเป่า
อืม อืม
อ่า นี่ ให้เบิ่งว่าของเฮานี่เนาะเอาเบิ่งดีๆเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ของเฮาเลขวิ่งนี่เจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
เจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
สี่กับห้าไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
สี่กับเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกัน อันนี้ก็เจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันสี่กับห้าไม่มาด้วยกันเนาะตาม
อืม
ครับผมครับผม
สถิติหมายปากกาเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันสี่กับห้าไม่มาด้วยกันสี่กับห้าไม่มาด้วยกัน เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันหนึ่งกับศูนย์ไม่มาด้วยกันสี่กับห้าไม่มาด้วยกันเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
ครับผม
เก้ากับศูนย์อีกไม่มาด้วยกันเก้ากับศูนย์อีกไม่มาด้วยกันแปดกับเก้าอีก
อืม
มันปิดแต่มาบ่มาแห่งขั้นผู้มักกระจัดไป
อืม อืม ครับผม
ตามสถิติทีมบ่มา
แปดกับเก้า
แล้วมันบ่กอดข้อกันมาเนาะ
อ่า ครับ
อืม
น่าอันผู้ผู้ก็จะเสือเด้ออย่าเสือปูเขมรพากันไปฟาดโลด
อืม
คันสิเอาคันมันตรงตำนานใดก็พากันไปนำเอา
เพราะว่าเพิ่นก็ คำนวณออกมาตามสูตรเพิ่น
เป็นตารางอย่างดี
อ่า อ่า
สถิติเพิ่นเคย
อ่า
บ่มานำกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเด้อ
เออบ่มาก็
อ่า
ของเฮานี่ปักได้แค่หลักสิบกับหลักหน่วยบ่ว่าสิบนบ่บ่ล่าง
อืม
ผู้ใดมีเลขเด็ดเลขดังเลขมาแต่ไสก็เอาแปดกับเก้าไปจับใส่
โอ
ครับผม
อ่า
้
ดีใจนำ FC แอดมินตามช่องหลายๆช่องที่เพิ่นโทรมา
ครับ
เพิ่นไปวิ่งฟันศูนย์บนวิ่งศูนย์เหือน
อืม แม่น
อืม
ได้ศูนย์ก็ได้หลายเติบ
อืม
อ่า
อ่าวิ่งเก้าล่างอีกก็วิ่งคือกันอ่าก็ได้คือกันแต่เพิ่นก็โทรมาแล้วรายงานตัวอยู่เออ
ครับผม อ่าอ่า
อ๋อ
ได้หน่อยได้หลายก็บ่ว่าเนาะ
ครับผม
อ่าเอาไปใส่หนี้ใส่สินกันซะก่อนคันถือแล้วก็คือฮอดผู้นำ
อืม อ่า
อ่าคัน200,000คนผู้ขอผู้ละบาท
อ่า
ขอผู้ละบาทเจียวเงินปัจจัย
อา
เออ
นี่
เออเนาะอาเน้นๆ
มาเทพื้น
อ่า
68เมื่อกี้
ปูสิ
สองแสนคนขอผู้ละบาทเท่านั้น
อา
ปูสิมีแนวสร้างอยู่เนาะ
โอ
แมนก็คือ้จังเขาเห็นนั่นน่ะ
ครับผม
อ่าคัน
อืม
กัน
สองแสนคนขอผู้ละบาทก็โอนทุกคนเลยสองแสนคน
โอ้
ครับผมอ่า
ก็สิได้บ่บ่ขอหลายคันขอหลายก็ขาดแรง
เออ
อา
ขาดง่าย
ค่ะ
เนาะเท่านั้น
อ่า
ค่ะ
เอาก็เอาผู้ละบาทพอเอา
เอา ด่วนๆเน้นๆอา
บ่ต้องมีโค้งสุดท้าย
อา
เฝ้าไปจัด มาอีกก็สิย้ำตัวเก่า
อ่า
ค่ะ
อ่า แต่ว่าสามตัวบ่ทันได้จัดให้
อืม อ
โอื
ม
อ่า
้
เอา
สามตัวอยู่ไสน้อใบ
อา
มักหลาย
อา
มักต้นอยู่ไส
หาหาหาจักบาท
หืม
ฝาก FC
ไป
ใบได้ค่ะอาจารย์
อ่ะเดี๋ยว
สาม
อ่าหลักร้อยมันมีสี่ห้าเจ็ดมันบ่
ค่ะ
ว้ายเพิ่นกับพี่แล้วมีศูนย์มีหกกันบ่เจ็ดศูนย์หกเพิ่นฟาดของเจ้าของ
ได้
โอ
อ่า
ไปซื้อ้เจ็ดศูนย์หกเด้อหลักร้อยของมันผิดไหนบ่
เออ
หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ
หลักร้อยผิดหลักร้อย
อืม
มันเป็น8เนาะค่ะเนาะ
โอ้คันมีแปด
อืม
เด็กเด็กเตารีดเขาเบิดทั้งบนทั้งล่างบ่
อ
อื
ื
ฮะ
ม
มเด็กเตาเรียกกับเด็กอันนั้นนะ
มันเขานั่นนี่เขา ไปจับหาแปดมันบ่ศูนย์เจ็ดเอาก็จับอยู่แล้วศูนย์เจ็ดมันบ่
ครับ
อืมเดี๋ยวเตารีดเตารีดเตารีด
อืม
นั่นมีหลักฐาน ไปจับเอาหาแปด
เออครับแม่น
แม่นบ่
แม่นมื้อนั้น
แม่นแม่นนี่เห็นคักคักเบิ่นั่น
อ่าศูนย์เจ็ดก็มี
ครับผม
อ่าบัดนี้คันเฮาตีแม่นลังไว้ออกเฮาคือบ่จับแปดศูนย์เจ็ดจะดิ
โอ้
เนาะ
เออ
โอ้
แม่นบ่
ย
เก้าศูนย์เจ็ดก็ได้นะเฮาบ่ตีห้าศูนย์เจ็ดก็ได้นะแม่นบ่
ครับผม
เห็นบ่นี่แจ้งบ่
อืมนั่นล่ะนั่นล่ะเว้ากันอยู่มื้อนั้นเนาะพี่น้องงามงามขนาดเลย
นั่นน่ะเห็นบ่ อ่า แต่ก็รอให้เจ้าของเพิ่นออกมา
เดี๋ยวเจ็บเขาปวดตัวนี้เด้
อืม
ไอ้เขาเจ้ามาสวดกะเฮาก็ต้องคอยใส่ดูพิษเบิ่ง
อะไรก็ค่ะ
คัน แน่ค่าเพิ่นออกมาสวดอีกเฮาก็จังค่อยมาเบิ่งเกิดว่า
จ้ะ
ครับผม
คันเฮามาบ่ทันเฮาเฮามาบ่เฮามาบ่ทันไอ้เฮาเฮามาบ่ทันการสวดเฮาก็มาถ่ายเอาจังซี่ไปซะก่อน
ครับผม
ค่ะ
เออมาถ่ายเอาจังซี่ก็ได้
อืม เลขเตารีด
อัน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 นี้งูสิง
อ่ะอัน
อ๋อแม่น
อันนี้งูสิงสองหัว
อันอันอันนี้
อืม
เงินห้างเงินล่างงูสิงน่ะเนาะ
อืม ค่ะเอา
พอสิเน้นคักบัดมันตรงกันสวดตัวใดก็ศูนย์แม่นบ่สวดตัวใด
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ศูนย์แม่นบ่
ครับ
อ่า มาสวดตัวนี้แล้วบักเน้นคักบัดบักศูนย์หกศูนย์สามศูนย์ห้าแม่นบ่
อืม อ่า
เตารีดงวดก่อนมันเขาหนึ่งเก้าหกแม่นบ่น่ะ
ค่ะ
หนึ่งเก้าหกกับศูนย์สองเพิ่นมันดึกตัวนี้แล้วครับ เสี้ยนใหญ่มากแต่อุดรว่าศูนย์กับเจ็ดไม่มาด้วยกันถูกตัดเจ็ดทิมกับฟาดศูนย์หกบน
เออ
มันสิถึงไม่ใช่เลยอีพ่อไอ้แม่บัด
อะฮะ
เออ
อ่า แต่ผลสุดท้ายมันก็
อืม
อาก็พิจารณาเบิ่งเอา
เข้าตัวนี้
อ่าเข้า
เนาะค่ะเนาะ
เออเอา
เข้าครับผมเห็น
ว่าเพิ่นก็เปิด
เอา
คักคัก
ให้เบิ่ง
เออ นี่ล่ะ
มื้อนั้นก็ถ่ายอยู่เนาะ
ก็บ่ได้อุปโลกก็บ่ได้ตัว
อืม
แล้วก็บ่ได้เอา
จ้ะแม่น
อืม
เทียนมาสิเลียนเขียนเป็นคือหมึกปากกาไปจังซี่ดอก
อ
เอือ
ม
วางไว้เฉยๆ เขาไปเองนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
อ่าคันเพิ่นสิไปก็ไปเองน่ะ
อืม
ก็จักสวดคาถาเนี่ยมีแต่เขมรเนาะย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 ะอยู่นั่นอ่ะ
อืม
เอาตามนั้นเด้อ
อืมค่ะ
ครับผมครับ
FC แม่น
ค่ะ
ผมเนาะฝากไว้ฝากไว้สำหรับ
พวกมานะพี่